วันนี้เจ๊ก็มาทำธุระอีกแล้วที่เทศบาลด่านเกวียน เพราะว่ามาทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดิน เจ๊ก็ที่ผืนนี้เจ๊ก็ซื้อเอาไว้ตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้ว ก็ไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไร เจ๊ก็ไปดำเนินการที่เทศบาลเรียบร้อยแล้วนำบัตรประชาชนทะเบียนบ้านถ่ายเอกสารไปให้เรียบร้อยไปยื่น เขาจะรู้ว่าอาณาเขตตรงนี้เป็นของใคร บ้านเลขที่ตรงนี้เป็นของใครอาศัย เจ๊ก็ไปดำเนินการเรียบร้อยแล้ววันนี้ ก่อนจะกลับเจ๊ก็แวะไปเก็บมะม่วงมานิดนึงก็ได้มะม่วงสุกมากินจ้า อันนี้คือมะม่วงโชคอนันต์ มากินสุกก็อร่อยดีนะเพื่อนๆ เพราะว่าเนื้อเขาแน่นดี มะม่วงโชคอนันต์กินอร่อยดีเหมือนกัน เนื้อไม่เละเนาะ ก่อนจะกลับจ้าเจ๊ก็มานี่แหละจ้า ตรงนี้เจ๊ก็ซื้อเข้ามาเจ๊ก็ต้องไปทำให้มันถูกต้องเนาะ นี่แหละจ้าภารกิจของเจ๊วันนี้เจ๊ต้องรีบกลับบ้านที่โชคชัย จะต้องพาลูกสาวคนโตไปถ่ายรูปเพื่อที่จะนำไปติดบัตรแล้วก็จะต้องนำไปรายงานตัววันที่ 30 เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่รั้วมหาลัยจ้า